ชาวลัคนาราศีกุมจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง มีการตัดสินใจครั้งสำคัญ มีเรื่องใหญ่ให้ต้องคิด มีเรื่องใหญ่ให้ต้องตัดสินใจในปีนี้ครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องคงสติสมาธิไว้ให้ดี ในการที่ต้องเจอกับเรื่องราวในแต่ละเรื่อง ช่วงจังหวะนี้จะมีงานใหม่งานแปลกงานที่ท่านไม่เคยทำให้ท่านได้ลิ้มลองทำโดยที่ท่านอาจจะเปลี่ยนงานไม่ต้องเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้นะครับ ช่องทางการหาเงิน รายรับช่องทางรายรับช่องทางรายจ่าย วิธีการรูปแบบการทำเงินครับ อาจจะมีการเปลี่ยนการเชนมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆเข้ามา สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเปลี่ยนสำคัญในรอบร้อยปี พระพฤหัสย้ายออกจากราศีเมษ ออกจากดวงโลก ออกจากดวงประเทศไทย เข้าสู่ราศีพฤษภ ทับดาวมฤตยูในรอบกว่าร้อยปี นี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ วงการโหราศาสตร์ เหตุการณ์แบบนี้ครับที่ดาวพฤหัสจะร่วมดาวมฤตยูและเข้าสู่เรือนกดุมภะ เรือนการเงินของประเทศไทยของโลกนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อสถานภาพทางการเงินของมนุษย์ทุกท่านทุกคน ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนการเงินครั้งสำคัญ เอาละครับ พระพฤหัสเป็นดวงดาวที่สำคัญ เป็นหนึ่งในสามแห่งดาวตรีเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีผลต่อดวงชะตามนุษยชาติสูงที่สุดเคียงคู่เคียงข้างกับพระเสาร์และพระราหู ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภทับดาวมฤตยูในครั้งนี้ส่งผลให้ดวงชะตาของมนุษย์และสรรพสัตว์ทุกผู้ทุกนาม มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ ซึ่งอาจจะเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านก็เป็นได้ บัดนี้ผมจึงเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเช็คดวงชะตากัน ว่าผลแห่งการโยกย้ายของดาวพฤหัสครั้งสำคัญนี้จะส่งผลอย่างไรต่อลัคนาราศีเกิดของท่าน รวมทั้งหลังจากการรับฟังคำพยากรณ์แล้ว ช่วงท้ายผมจะพาทุกท่านมาเปิดเคล็ดลับสำคัญ การไหว้การสักการะรับดาวพระพฤหัสเทวาเสด็จย้ายราศีอย่างถูกต้องตามคัมภีร์โบราณ จะรับอย่างไร จะไหว้อย่างไร ให้ดวงชะตาของท่านเฮงปังรวย ประสบความสำเร็จรับแต่สิ่งดีๆอันเป็นมหาสุภวะมงคลเข้ามาสู่ชีวิตของท่านเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันเลยครับ ลัคนาราศีกุมสามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกระดุมพระราพะหมายถึงการเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมโคจรเข้าสู่เรือนที่สี่แห่งจักรราศีอยู่ในเรือนพันธุและร่วมกับดาวมฤตยูในราศีพฤษภในรอบกว่าร้อยปีครับส่งผลในมุมดาวให้ชาวลัคนาราศีกุมมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจแบบองคาพยพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งหนึ่งปีโดยประมาณที่ดาวพฤหัสร่วมดาวมฤตยูที่เรือนพันธุนี้ครับชาวลัคนาราศีกุมจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเพราะนอกจากดาวพฤหัสร่วมดาวมฤตยูดาวเสาร์ยังโคจรทับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมอยู่มีเรื่องใหญ่ให้ต้องคิดมีเรื่องใหญ่ให้ต้องตัดสินใจในปีนี้ครับเพราะฉะนั้นท่านต้องคงสติสมาธิไว้ให้ดีในการที่ต้องเจอกับเรื่องราวในแต่ละเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการงานดาวพฤหัสร่วมมฤตยูเล็งที่เรือนกัมมะช่วงจังหวะนี้จะมีงานใหม่งานแปลกงานที่ท่านไม่เคยทำให้ท่านได้ลิ้มลองทำโดยที่ท่านอาจจะเปลี่ยนงานไม่ต้องเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้นะครับสิ่งใดที่ไม่เคยทำวิธีการทำงานใหม่ๆระบบใหม่ๆอาจจะเข้ามาในชีวิตหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงาน เอ เป็นงาน บี เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้นะครับและที่สำคัญครับดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินเมื่อโคจรร่วมดาวมฤตยูช่องทางการหาเงินรายรับช่องทางรายรับช่องทางรายจ่ายวิธีการรูปแบบการทำเงินครับอาจจะมีการเปลี่ยนการเชนมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆเข้ามามีรูปแบบการทำเงินการได้เงินใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่ท่านต้องรู้และเป็นอาจจะเป็นข่าวดีอีกหนึ่งอย่างคือเมื่อดาวการเงินโคจรเข้าสู่เรือนพันธุแปลว่าท่านมีโอกาสถ้าใครอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินมีโอกาสแล้วครับอยากขายอยากซื้อเป็นไปได้เมษาหกเจ็ดถึงพฤษภาหกแปดนี้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เปิดครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอีกทั้งครับดาวพฤหัสนี้เมื่อโคจรเข้าไปร่วมกับดาวมฤตยูในเรือนพันธุอาจจะมีข้อตกลงมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยรีโนเวทบ้านปรับเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านมีโอกาสพูดคุยทำข้อตกลงกับคนในครอบครัวมีคนย้ายออกจากครอบครัวย้ายเข้าครอบครัวมีการเริ่มต้นมีการสร้างครอบครัวมีการพูดคุยเรื่องการขยายต่อเติมบ้านที่ดินอะไรต่างๆนะครับอีกทั้งช่วงจังหวะเวลานี้ เรื่องที่เราคิดว่าไม่น่าจะเกิดมันสามารถเกิดได้ เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นมันเป็นได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงจังหวะเวลานี้อีกทั้งญาติมิตรพี่น้องเผ่าพงพันธุ์คนที่ไม่เคยเจอมานานก็จะมาติดต่อสื่อสาร มีการคุยมีการสนิทชิดเชื้อมากยิ่งขึ้น มีการมาโฟกัส เรื่องของญาติมิตรพี่น้องครอบครัวคนในครอบครัวลูกหลานบุตรบริวารกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่คือจังหวะที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนพันธุร่วมกับดาวมฤตยูนะครับ แต่ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุมเพราะมุมดาวมุมนี้มันส่งกระทบทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องเงินเรื่องงานกับชาวลัคนาราศีกุม อีกทั้งดาวเสาร์ยังคงพัวพันทับดวงชะตาชาวราศีกุม เพราะนั้นเป็นหนึ่งปีที่สำคัญครับหนึ่งปีที่สำคัญ เพราะชาวกุมถ้าใครเลือกทางถูกตัดสินใจถูกในช่วงจังหวะหนึ่งปีต่อจากนี้ รวยมันรวยเลยและรวยมากด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านทุกคนจงโชคดีหลังดาวพฤหัสย้ายครับ หลังจากพระพฤหัสย้ายราศีจากราศีเมษออกจากดวงเมืองไปสู่ราศีพฤษภร่วมมฤตยูในรอบกว่าร้อยปี จะเกิดเรื่องราวสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายหรือเรื่องควรระวัง หากถ้าเรารู้แล้วไม่สามารถแก้ไขได้ทำให้มันดีขึ้นได้ จะทำให้เรายิ่งทุกข์ยิ่งเครียดยิ่งกังวลยิ่งนำพลังลบๆเข้ามาสู่กายสังขารเข้ามาสู่ตัวเราชีวิตเราทำให้จิตของเราชีวิตของเรายิ่งเลวร้ายลงไปทุกทีทุกขณะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับวันนี้ผมจึงจะมาเปิดวิธีการเปิดเคล็ดลับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดใน อี พี นี้ครับว่าหลังจากเทพพระพฤหัสย้ายราศีจะทำอย่างไรให้ดวงเราเฮงดวงเราปังเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนทุกข์ให้ผ่อนคลายกลายเป็นสุขผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาสิ่งใดที่มันดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปและที่สำคัญครับเคล็ดลับเหล่านี้ที่ผมกำลังจะเปิดเผยทุกท่านนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้ด้วยตนเองโดยทันทีเพราะฉะนั้นครับขอให้ทุกคนจงฟังและจดไว้ให้ดีนะครับเคล็ดลับทั้งห้าข้อต่อไปนี้สำคัญมากข้อที่หนึ่งข้อแรกขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับหาเช่าบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิครับหน้าตักเก้านิ้วเนื้อทองเหลืองเป็นตัวแทนของเทพพระพฤหัสเทวาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ข้อที่สองครับขอให้ทุกท่านเช่าบูชาผ้าไตรจีวร สิบเก้า ผืน ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้ง สิบเก้า รูป สิบเก้า นั้นเป็นกำลังของเทพพระพฤหัสเทวานะครับ เดี๋ยวบางท่านบางคนจะสงสัย เคล็ดลับข้อที่สามครับ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนครับ เตรียมสังฆทานที่จัดด้วยมือท่านเอง หนึ่งถัง หนึ่งกล่อง หนึ่งถุงมีของ สิบเก้า อย่างนะครับ ให้จัดเตรียมแบบนี้ สิบเก้า ชุดเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบเก้า รูป ตามกำลังพระพฤหัสเทวา ห้ามขาดห้ามเกินเด็ดขาดนะครับ และข้อต่อไปข้อที่สี่ หลังจากได้ถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรสังฆทานแล้ว นิมนต์พระสงฆ์ทั้ง สิบเก้า รูป ให้ท่านเมตตาเจริญมหาพระพุทธมนต์ บทธรรมจักรกับปวรัตนสูตร เนื่องในโอกาสที่พระพฤหัสเทวาเสด็จย้ายราศีออกจากดวงเมือง เข้าร่วมดาวมฤตยูในราศีพฤษภในรอบร้อยปี บทพระธรรมจักรเป็นบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ประกาศพระพุทธศาสนา ประกาศอริยสัจสี่อันเป็นความจริงความประเสริฐ เพราะฉะนั้นครับพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์บทนี้ และได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ทุกท่าน จะเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนทำบุญปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบเก้าชีวิต ยิ่งเป็นปลาท้องปลาหน้าเขียง ช่วยให้ชีวิตเหล่านั้นครับ รอดพ้นจากพันธนาการ ปลดปล่อยเป็นอิสระรอดพ้นจากการถูกประหัตประหาร ช่วยให้ปลาเหล่านั้นมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป นี่เป็นวิธีการลอยเคราะห์ต่ออายุสืบชะตา หลังจากทำบุญครบทั้งห้าข้อแล้ว ขอให้ทุกท่านตั้งอธิษฐานจิตจะกรวดน้ำหรือไม่ก็ตาม อุทิศบุญกุศลทิพนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าการบัญชี ถวายบุญกุศลนี้ให้แก่คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เทพพรหมเทวดาที่คอยปกปักรักษากายสังขาร ขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งแห่งท่านในปัจจุบันชาติ ที่สำคัญครับ อย่าลืมถวายบุญทิพนี้ แด่ท่านพ่อเทพพระพฤหัสมหาเทวา เพื่อเปิดดวงชะตา เปิดมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชค ที่สำคัญที่สุดครับ ฤกษ์ในการทำบุญเปิดดวงในครั้งนี้ ต้องเป็นวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น จึงจะได้สำเร็จสำฤทธิ์ผล อีกทั้งเวลาในการทำบุญเปิดฤกษ์ตรงนี้ต้องเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา สิบเก้า นาทีเท่านั้น ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านครับนำเคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อนี้ไปทำตามที่ผมได้บอกกล่าวไปครับ เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาของตัวท่านเอง แต่หลายท่านหลายคนครับ เมื่อมาคิดมาวิเคราะห์สิ่งที่ผมได้พูดทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะวุ่นวายซับซ้อน ใช้เงินปัจจัยในการทำบุญจำนวนมากนะครับ บางทีทำดีๆอาจจะถึงหลายหมื่นบาท หากใครไม่สะดวกและอยากมาร่วมบุญร่วมบารมีกับผมอาจารย์ซันมหาทศดารา สามารถมาร่วมกับผมได้ที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมหนองจอกกรุงเทพมหานคร ในคืนวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการร่วมบุญเพียงท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นการทำบุญครบทั้ง ห้า ข้อนอกจากนั้นครับ เสร็จจากพิธีสงฆ์จะมีการนำปัจจัยที่เหลือไปจัดข้าวของบวงสรวงบายสีของสีทอง สิบเก้า อย่าง ตามตำราโบราณไม่ว่าจะเป็นบายสีมหาเทพ บายสีมหาพรหม บายสีหลัก บายสีต่อ บายสีเปิดบารมี บายสีครูและอื่นๆอีกมากมาย โดยหลังเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ผมจะอ่านโองการบวงสรวงพระเวท อัญเชิญเทพพรหมเทวดาเปิดพระแม่ธรณี อัญเชิญมหาเทพท้าวจตุโลกบาลมหาราชทั้งสี่ องค์ท้าวสักกะเทวราชอมรินทร์อินทาธิราชเจ้า ให้ท่านเสด็จลงมาเปิดเลิกเปิดชัยเปิดดวงชะตา อัญเชิญเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ อันมีมหาเทพพระพฤหัสเทวาเป็นประธานในงานนี้ เพื่อเปิดดวงให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ในงานพิธีนี้ครับ เราจะมีการโยงสายสิญจน์ร้อยแปดเส้นตามตำราโบราณ ขึงสายสิญจน์เพดานตะข่ายเพชร โยงลงบนศีรษะของกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ขณะพระภิกษุสงฆ์เจริญมหาพระพุทธมนต์และผมอ่านโองการบวงสรวง มีการติดยันเกาะเพชรและยันเทพพระพฤหัสเทวา อีกทั้งในมือของทุกท่านทุกคนที่พนมมืออยู่นั้น จะมีเทียนลงอาคมเป็นยันเทพพระพฤหัสเทวาผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตามหลักโหราศาสตร์เป็นดวงจักรราศีของใครของมันเป็นส่วนตัว รวมถึงเสร็จพิธีในช่วงท้ายจะมีพิธีการจุดเทียนเทพพระพฤหัสเพื่อเปิดดวงชะตาร่วมสวดบทพระพุทธมนต์อันเป็นมหามงคลพร้อมๆกันเพื่อขับไล่อัปมงคลอัปปีจันไรเงามืดความหมองหม่นความทุกข์ทั้งหลายจากทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชียันเกาะเพชรและยันเทพพระพฤหัสเทวาหลังจากเสร็จพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกพรหมาภิเษกแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนนำกลับไปเพื่อบูชา พกติดตัวเพื่อเป็นมหาบารมีเปิดมหาโภคทรัพย์ป้องกันสัพพยันอันตรายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในการร่วมบุญครั้งนี้หากปัจจัยยังเหลือหลังจากการทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานถวายบายศรีและบุญทั้งหลายแล้วผมจะได้นำปัจจัยส่วนนี้ไปทำบุญสามประการสำคัญหนึ่งคือร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถโบสถ์หลังแรกที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีสองจะได้นำบุญตรงนี้ครับเงินปัจจัยไปร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมศาลาสวดมนต์ที่อำเภอธาตุพนมร่วมกับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมในการร่วมสร้างบุญใหญ่สถานปฏิบัติธรรม สาม จะได้ร่วมกับทางวัดทรัพย์สโมสรในการทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟและสถานที่ที่เราไปใช้สอยในพิธีบุญในครั้งนี้ใครสนใจร่วมบุญร่วมกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนรับจำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีเพราะทางเราครับต้องจัดของบวงสรวงเข้าพิธีเป็นของส่วนบุคคลในแต่ละคนต้องผูกดวงชะตาเป็นส่วนตัวของแต่ละท่านแต่ละคนเป็นการเฉพาะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาทางแอปสีเขียว ไอ ดี แอส ไอ เอส ยู เอ็น ห้าเก้า ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันในวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มพิธีตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีอันเป็นมหามงคลฤกษ์แล้วพบกันในงานพิธีครับ